มาแล้วจ้ารถยอดฮิตไม่ตกเทรนด์คันนี้นะคะจะเป็น isuzu สี่ ประตู X-Series แท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวสวยๆแบบนี้เลย แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วชุดตรงชุดแต่งสเกิร์ตล้อแม็กนะคะคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ ไม่ค่อยมีเข้ามานะจ๊ะมาแล้วก็มาเร็วไปเร็วนะบอกเลยหน้าจอติดมาให้เรียบร้อยนะคะเป็นจอ Android นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ isuzu สี่ ประตู X-Series ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลด สองหมื่น เหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะส่วนลดสูงสุดต่อคันเนี่ย เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถนะคะเข้ามาได้เลยที่ปากน้ำเกรียงไกรทุกสาขาหรือว่าโทรหาสติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด สอง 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 มั่นใจในคุณภาพรถมั่นใจในปากน้ำเกรียงไกรจ้า